ได้พบผู้ประกอบการที่มีความหลากหลายทางธุรกิจนะคะ แล้วก็มีขอความรู้ขอคำแนะนำเพื่อที่จะไปขยายธุรกิจของตัวเองอะค่ะรวมถึงได้ connection ธุรกิจของบริษัทอื่นนะคะที่สามารถที่จะแบบเอามา connect ด้วยกันแล้วก็ขยายธุรกิจของตัวเองค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่มาคิดว่าดีมาก เพราะว่าเราได้สามารถแลกเปลี่ยนความคิด connection ต่างๆ กับ ผู้ประกอบการในหลาย ๆ รูปแบบทั้งโลจิสติกภายในประเทศ แล้วก็ระหว่างประเทศต่างๆอะค่ะทำให้เรามีความรู้ในส่วนนี้มากขึ้นค่ะ
จะเชิญชวนผู้ประกอบการนะฮะในพื้นที่ฮะให้เข้ามาลองดูนะฮะเพราะว่าเรามาที่เดียวเราได้รู้จัก คนเยอะดีนะฮะ ก็อาจจะ เป็นโอกาสให้ท่านได้นะฮะจะได้มาอัปเดตแนวโน้มธุรกิจในด้านโลจิสติกส์ด้วยนะฮะ กับบริษัทใหญ่ๆนะฮะ
จะบอกว่าวันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มางานนี้ เพราะว่าพี่ได้เจองานนี้ใน Facebook แล้วเหมือนกับเราอยากที่จะเริ่มต้นทำในสิ่งนี้ และแถมมาจังหวัดระยองด้วยนะคะ โชคดีมากเลยค่ะ ก็ได้รับคำปรึกษาที่ดีมากๆนะคะ